โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปก็มีกิจกรรมนะครับผมแจกรหัสฟรีไฟนะครับผม2 ID ผมใครที่อยากได้ก็แค่โหลดเกมนี้นะครับ แล้วก็มาใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับผม ใส่รหัสเชิญของผมตัวนี้ไปนะครับผมแค่นี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมใต้คลิปไหนก็ได้นะครับ ว่าทำแล้วนะครับผมแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมมา แจกรหัสฟรีไฟให้ดูคลิปต่อเลยครับ
ดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผมนะครับผมน้ำนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ เกม GTA San เนี่ยนะ วันนี้ก็มาแจ้งเป็นตัวเกมนะครับ ดีๆ ตัวนี้มีร้าน ซ่อมรถด้วยนะครับดูอย่างเฟี้ยว คุณผู้ชมว่าเฟี้ยววะนี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ เด็กก็สนามเดี๋ยวผมพาไปสนามด้วยเดี๋ยวขอมาทัวร์ร้านซ่อมรถก่อน นี่นะครับรถนะครับอย่างเฟี้ยวนะครับ แบบเหมือนแบบ มันขึ้นได้ด้วยนะคุณผู้ชมเห็นปะ แล้วขับไปได้เลยนะ โอ้โหขับไม่ได้ขึ้นได้อย่างเดียว แล้วลงไม่ได้เลย บรรลัยการสร้างครับ ชิบหายแหละ บรรลัยการช่างชิบหายอะ เฮ้ยลงไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ย ไม่รู้ว่าทำไงท่านนะ ออกมาได้แล้ว โอเคผมแป๊บนึงนะขอตัดภาพไปตอนออกจากที่นี้ก่อนดิ โอเคนะครับผมออกมาได้แล้วโอ้โหกว่าจะออกมาได้ โอเคครับผม ร้านตัวนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย โอเคครับ มาเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นรถคันนี้ผมจะขับไปได้ไหมนะ ผมไม่กล้าขึ้นเลยแต่ขับไม่ได้ มันออกยากเลย ดูดิคุณผู้ชมอย่างเฟี้ยวอ่ะ แบบเหมือนแบบทำร้านแบบซ่อมรถอ่ะ เมื่อกี้ก็บรรลัยการช่างอยู่อ่ะ นะครับก็ฝากกดติดตามแหละ เดี๋ยวพาทัวร์ผม นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ คุณผู้ชมจำไว้นะ คือสนามนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาขับมา ถ้าใครจำไม่ได้ก็มาร์กไว้ก็ได้นะครับ รถของเราก็มีแต่คันสวยๆนะครับก็ไปหาเลือกเล่นเลือกขับเอา คันนี้ก็ไม่ค่อยแรงอะไรหรอกมั้งเพราะว่าไม่ได้ลงความเร็วแล้วมั้ง ถ้าลงความเร็วมันจะแรงกว่านี้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยนะเว้ย นะครับ ผมต้องผมแล้วผมว่าแบบนี้นะครับมันขับสนุกดีนะเพราะว่ามันแบบ เฟี้ยวนะดิมันขับแบบผิวๆดีนะครับมันไม่ต้องอะไรมากครับ มันก็เฟี้ยวเอาเลี้ยงอยู่นะ เออว่ะ เดี๋ยวผมขอ warp มาเลยละกันนะครับ ขอ warp สักอยู่ตรงแถวนี้ละกันนะครับ เพราะว่าแบบเผื่อจะได้ไปแบบ ง่ายๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากขับไกลอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอรถคันนี้แล้วกัน ตึงทุกคันนะคุณผู้ชมนะ บอกเลยว่าตึงทุกคันนะครับ ผมไปร้านกัน ไปสนามนะครับผมเฟี้ยวกันไปนะครับขับเรื่อยนะครับ ชมแบบเมืองไปด้วยนะครับแล้วนี่มันเฟี้ยวนะผมเพราะว่ามันแบบเสียงก็ลั่นนะคุณผู้ชมนะ แล้วขับสบายเลยเพราะว่ามันแบบเฟี้ยวนะครับขับมันขับลื่นนะครับ มันขับง่ายนะครับผมไม่ยุ่งยากครับ ดูดิวิธีขับนะครับอย่างง่ายอ่ะ ง่ายจัดเลยนะครับผม ดูดิ ผมจะขับอ้อมมามัน นะครับ ผมเล่นแบบจนแบบชินนะครับผมรู้มาแล้วว่า ไปยังไงอะไรยังไงผมรู้แมปอะหมดเลยอะ แต่ผมพาไปสนามนะ นี่คือสนามอันที่2นะคุณผู้ชมนะก็จะพาไป ที่ผมมาร์คเมื่อกี้แหละ อุ้ยผมชนรถตำรวจผมติดดาวเลย เต็งๆครับผม ใครที่อยากได้นะครับรหัส Free Fire ที่ผมจะแจกนะคุณผู้ชมนะก็ฝากด้วย กิจกรรมนะผมง่ายๆนะผมว่าจะมาแจกรหัส Roblox เลยนะครับ ผมมีรหัส Roblox แล้วนะที่ผมซื้อมาผมไม่ได้เล่นผมเข้าไปแค่ครั้งเดียวตอนนั้นอะ เข้าไป ทำคลิปแล้วมั้งผมเล่นไม่เป็นนะครับผมไม่อินอะ ผมว่าจะแจกนะผมก็ซื้อมาไม่แพงหรอกครับ100 กว่าบาท199มั้ง ก็ไม่ค่อยตึงอะไรครับนี่คือสนามนะครับผม โอเคเดี๋ยวพาขึ้นไปเว้ยนะครับไป เดี๋ยวมาขึ้นมาแบบนี้ครับ มีท่านอนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวลองขับเลย เฟี้ยวจัดปะล่ะในสนามนะครับเฟี้ยวเกินนะครับผมบอกเลย แล้วก็เฟี้ยวปะในสนามเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็มีทางหมุนอ้อม โอเคผมประมาณนี้แหละครับผมก็ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามได้ใครอยากเล่นกิจกรรมก็ฝากได้ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมกิจกรรมก็โหลดง่ายนะครับผมโหลดแค่ลิงก์เกมใต้คลิปแล้วก็ใส่รหัสเชิญของผมนะครับแค่นี้ก็ลุ้นรับรหัส Free Fire ตึงๆนะครับผม2 ID กับรหัส Roblox นะผมจะมาแจกเพิ่มเนาะโอเคผมประมาณนี้แหละครับรวมทั้งหมดก็คือ3รหัส4รหัสนะครับผมไว้เจอกันไป